บริษัท Triple Two จำกัด ร่วมกับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ แบรนด์ซุปไก่สกัด โฟโมสแคลซิเม็กซ์ เครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติออมรอน สีนิปปอนวินิเล็กซ์ไฮบริดชิล อีซูซุดีแม็กซ์โกซีรีส์ พี ที ที บี ไฟว์ Plus อีโน น้ำดื่มตราสิงห์ ภูมิใจเสนอ
ตะลุย ตะลุยโรงหมอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับตะลุยโรงหมอครับก็เช่นเคยนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาคุยกับคุณหมอกันต่อนะครับเรื่องโรคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวเราเฮ้ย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 
อะไร
เฮ้ย
อะไร
กินน้ำปลาเปล่าๆทำไมเนี่ย ฮะ
กินก็
กินน้ำปลาเปล่าๆทำไม
ก็กินก๋วยเตี๋ยวแล้วลืมใส่น้ำปลา
แล้วไง
มันเลยไม่เค็มไง
เอ้า
พอกินเข้าไปใช่ไหมเข้าไปอยู่ในท้องก็เลยเค็มไง
เดี๋ยวก่อนนะกินก๋วยเตี๋ยวลืมใส่น้ำปลาเลยกินน้ำปลาตามเข้าไป
เออ เออ
จะบ้าแล้วกินน้ำปลาเปล่าๆเค็มตายเดี๋ยวก็เป็นโรคไตวายหรอก
เฮ้ยไตไม่ใช่ตลาดจะได้วายบ้า
นั่นไง
ฮะ
อืมไปไปไปคุยกับหมอเลยเรื่องตลาดวายเนี่ย
เอ้าแล้วเรื่องไตอ่ะ
เอาละครับท่านผู้ชม รายการตะลุยโรงหมอวันนี้จะมาคุยกับคุณหมอถึงเรื่องโรคไตวายกันครับ ซึ่งโรคนี้คนไทยเราเป็นกันเยอะมาก ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นต้องไปฟังจากคุณหมอกันละครับ นายแพทย์ศิระสุภาพแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคไต
ยี่เถียงกันครับคุณหมอครับ
ครับ
ก่อนอื่นต้องเข้าใจกันนิดนึงก่อนว่าไตวายอยากรู้ว่าไตวายมันคืออะไรฮะ
ครับ
คล้ายตลาดวายไหม
คือ
ตลก
ตลาดวาย
ไตเนี่ยมันทำหน้าที่กรองของเสียครับ คือเรากินอาหารทุกวันเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมฮะเราก็ต้องให้ร่างกายเนี่ยเข้าไปเผาผลาญ
อืม
แล้วของเสียที่เหลือมันอยู่ในเลือด
อ๋
อืม
ไตเราเหมือนเครื่องกรองน้ำ
อ
อ๋อ
กรองของเสียออก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไตเราไม่ทำงานเนี่ยของเสียก็จะค้างในร่างกาย
ครับ เหมือนเครื่องกรองน้ำของสระว่ายน้ำวิธีการคือดูด
วิธีการคล้ายครับ
ดูดน้ำจากสระไปไปกรองแล้วก็พ่นกลับมาที่สระ
ครับ ถูกต้องครับ
อ่า
อ่า เหมือนกันเลยครับ
โอเคโอเคมันคืออย่างนี้
อวัยวะที่เรียกว่าไตนั้นจะอยู่เป็นคู่บริเวณด้านหลังของเรานะครับ ซึ่งหน้าที่ของมันก็คือกรองเลือด นั่นคือเมื่อร่างกายเราได้รับสารอาหาร ก็จะปล่อยของเสียออกมาทางเลือด แล้วเลือดเหล่านี้ก็จะถูกส่งไปกรองที่ไต เพื่อเอาเลือดที่ดีกลับเข้าร่างกาย และขับของเสียออกไปทางปัสสาวะนั่นเองครับ
แล้วทีนี้พอไตวาย
ไป
ไตวายคือไตทำงานน้อยลงกว่าปกติ
แต่ไม่ใช่หยุดใช่ไหม
ไม่หยุดครับถ้าเกิดไตวายระยะสุดท้ายคือหยุดคือแทบจะไม่ทำงานแล้ว
อ๋อ
เอางั้นมีกี่ระยะคุณหมอแสดงว่า
มีห้าระยะครับระยะแรกคือ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ คือปกติระยะห้านี่ไปฟอกเลือดพี่
ครับครับครับ
อ๋อ
อ่าสองนี่ก็เริ่มเสียนิดหน่อย
เริ่มเสียหน่อยสามเสีย
เริ่ม
ก็ปานกลางครับ
มากขึ้น เอาปานกลาง
สี่นี่เริ่มมีอาการหนักๆแล้วเริ่มมีอาการบ้างห้า
อ๋อ
ครับ
นี่แย่แล้ว
เรียบร้อย
ยังไม่เรียบร้อยก็ไปฟอกเลือดได้
อ๋อ
อ๋อ ระยะสี่ระยะห้านี่รูปร่างเป็นไงครับคุณหมอฮะ
รูปร่างนะครับเราให้ดูรูปแล้วกันฮะ
ฮะ สี่ระยะห้า
ระยะและข้อที่หนึ่งคืออาจจะมีคันนะฮะคันตามตัวพวกนี้จะคันจากของเสียในที่ข้างในร่างกาย
อ่าเอาละเออแบบ
อ๋อ
นะครับอันที่สองคือขาบวม ขาบวมแล้วก็เส้นเลือดที่คอจะเห็นนะฮะมันโป่งขึ้นมาครับ
อ๋อขาบวม
มือบวมขาบวมโทษนะฮะ
ครับ
อย่างสมมติเนี่ยผมเนี่ยขาใหญ่อย่างเงี้ย
ครับ
เราจะรู้ได้ไงมันบวมไม่บวมนะคุณหมอฮะ
อันนี้กดแล้ว
อันนี้ปกติ
ไม่บวมนะครับไม่บวมหรอครับ
อย่างเงี้ยฮะ
อันนี้ปกติปกติ
ถ้าถ้าบวมนี่
ถ้าบวมกดแล้วมันจะบุ๋มครับ
ค้างอยู่เลยปล่อยมือไว้ปล่อยมือก็ยังเป็น
ค้างไว้ ปล่อยมือแล้วมันค้างไว้ แต่ต้องกดบนกระดูกนะฮะ
อ๋อ อ่าครับ
ไม่ใช่กดบนบนบนกล้ามเนื้ออ่าครับ
ที่เป็นเนื้ออืมกดที่กระดูก
อืม
กดที่กระดูก
กดอ๋อ เออเออเออนี่เป็นความรู้นะเราลองเช็คตัวเองได้นะว่าขาเราบวมไหม
นะฮะ
นะคันผิดสังเกตไหม
ครับ
มีอื่นไหมครับ
นะครับก็เป็นแผลขึ้นมาที่ตามเท้านะครับ
อ๋อ
ดำๆแผลพวกนี้มันเกิดจากเส้นเลือดมันตันเลือดมันขาดเลือดไปเลี้ยงบนผิวหนัง
แต่ คุณหมอแล้วสาเหตุมันมีไหมฮะมันมันเพราะอะไรฮะ
ส่วนมากในคนไทยนะครับเป็นเบาหวานความดันสูง
ครับ ความดันสูง
โอ้ความดันสูงนี่คนอ้วนก็เป็นได้เออคนผอมก็เป็นได้อีกนะคุณหมอนะ
ครับ นะครับแล้วก็อ้วน
โอเคโอเคครับ
โอ้อ้วนอ้วนนี่ผมโอ้
อ้วนนี่ นี่
ลงพุง
คิดง่ายๆพี่เหมือนกับพี่มี เครื่อง
ครับ
รถ
ครับ
ครับ
แต่เครื่องยนต์เนี่ยมันเป็นเครื่องรถตุ๊กๆแต่พี่เอารถบรรทุกมาใส่อย่างเงี้ย
อืม
โอ
แล้วมันจะอยู่ได้
้
อ่าเครื่องรถตุ๊กเครื่องรถตุ๊กตุ๊กก็
นานไหม
โอ้โหคือคือ
กว่าจะไปกว่าจะเดินทางได้ก็
เครื่องพังไง
ใช่ครับ
เครื่องพังซะก่อน
เครื่องพัง
กอไตก็เป็นเหมือนเครื่องรถตุ๊กๆนั้นซึ่งมันจะพัง
ใช่ มันจะพังถ้าเกิดพี่ใส่ของหนักๆมันอาจจะไม่พังตอนนี้มันทำงานปกติแต่ถ้า
อ๋อ
อ่า
เกิดมันสักพักหนึ่งคงพังได้
อ๋ออันนี้อันนี้ก็
โอ้โหอันนี้เคลียร์เลยอันนี้เคลียร์เลย อันนี้เคลียร์เลย
นะครับ
ครับ
ไอ้คุณหมอแต่โรคที่คุณหมอพูดถึงมานี่มันเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับหลอดเลือดทั้งนั้นนะคุณหมอเนาะ
ใช่ครับคือเวลาที่เราความดันสูงเนี่ยเราไม่เลือกว่าจะไตพังอย่างเดียว
อ่า
มันก็แถมสมองกับหัวใจไปด้วย
คุณหมอฮะเห็นเขาบอกว่าทานอาหารรสเค็ม
เติม
แล้วจะเป็นไตเป็นเดี๋ยวเป็นโรคไตนะ
บางคนครับถ้าเกิดบางคนทานเค็มแล้วความดันขึ้นเนี่ย ต้องห้ามทานเค็ม
เอาแล้วจะรู้ได้ไงคุณหมอทาน
อ๋อ
เขาวัดความดันเลยพี่
เค็มแล้ว หมดแล้วก็ต้องมีเครื่องมือ
กินไปกินไปวัดความดันไป
ไม่ไม่ คนไหนเป็นก็จะเป็นตลอด
ฮะอ๋อ
คนไหนคนไหนเป็นจะเป็นตลอดการกินเค็มทำให้เกิดผลข้างเคียงความดันสูงในคนไข้ที่
ฮะ
มีผลกระผลพันธุกรรมที่ความดันสูงจากความกินทานเค็มนะครับ
อืม
คือถ้าเกิดพวกนั้นถ้าเกิดทำดีทานเค็มเท่าไหร่ก็ความดันไม่ขึ้นก็ไม่ต้องกลัว
ฮะ คุณหมอฮะทีนี้นอกจากสังเกตภายนอกแล้วเรามีวิธีการตรวจไหมฮะเป็นโรคไตอยู่ดีๆเรามาอยู่ดีๆเรามาตรวจได้ไหมอ่ะผม
มีครับ ได้ครับได้เราแนะนำให้ตรวจคนอายุเกินสามสิบห้าน่าจะตรวจสักปีละครั้งนะฮะ
โอ้โหปี
อายุเกินสามห้าตรวจปีละครั้งอย่างพวกผมเกินแล้วนะ
ปีละครั้ง นี่เราต้อง
น่าจะมาตรวจแล้วผมไม่เคยตรวจเลย
ปีละครั้งแล้วเออผมก็ไม่เคยตรวจเลย
เออตรวจด้วยวิธีการไหนบ้างครับ
พักกันสักครู่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อครับว่าคุณหมอจะมีวิธีตรวจไตอย่างไรบ้างสักครู่ครับ สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลทุกสาขาความเชี่ยวชาญของเราเพื่อดูแลคุณ ดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมตังกุยเป็นประจำ แคลซิเม็กซ์แคลเซียมสูงวิตามินเคสูงเพื่อกระดูกแข็งแรง
ตะลุย ตะลุยโรงหมอ ตรวจด้วยวิธีการไหนบ้างครับคุณหมอฮะ
มีตรวจเลือดนะครับ
ตรวจเลือด
ตรวจเลือด
ดูว่าไตทำงานกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับตรวจปัสสาวะ
อืมอ๋อเลือดเลือดนี่บอกได้เลย
บอกได้เลยคร่าวๆนะฮะ
อ๋อครับครับ
ครับ
ครับ
ครับครับ
ปัสสาวะดูว่ามีโปรตีนหรือที่คนทั่วไปเรียกว่าไข่ขาวรั่วมันเป็นโปรตีนที่อยู่ในปัสอยู่ในปัสสาวะ
ปัสสาวะ
อ๋
ครับ
มาครับครับ
ครับ
อ
ครับอ่าอ่าอ่า
แล้วก็ดูเซลล์ในปัสสาวะดูดูดูเม็ดเลือดแดงอะไรเนี่ยนะครับ
อะไรอย่างงี้อ่ะตรวจเลือดตรวจปัสสาวะ
ครับ
แล้วก็ตรวจเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์
ไม่ใช่อ๋ออัลตราซาวด์ไอ้ที่แบบมีขึ้นเสียง
ครับมาไถๆดูครับไม่เจ็บแล้วครับ
อืมไม่เจ็บนะฮะ
ทั้งทั้งหมดไม่เจ็บเลยครับ
อุ้ยอย่างนี้
งั้นวันนี้
ผมสองคนเดี๋ยวขออนุญาตคุณหมอไปลองตรวจดูหน่อย
ตรวจได้ไหมฮะ
ยินดีเลยครับ
แล้วเดี๋ยวจะเอาผลมาให้คุณหมอดูนะครับอ่า
ได้ได้ครับยินดี
อ๋อดีเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอามาครั้งแรกเลย
เมื่อคุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้วพิธีกรของเราก็จะขอลองตรวจกันดูเช่นเคยครับ โดยเริ่มจากการตรวจอัลตราซาวด์ ซึ่งครั้งนี้คุณติ๊กกลิ่นสีขอประเดิมก่อนเลยครับ การตรวจอัลตราซาวด์นี้จะทำเพื่อดูขนาดของไตและความหนาของเนื้อไตทั้งสองข้างว่าปกติดีหรือไม่ หลังจากนั้นก็จะดูแถมไปถึงกระเพาะปัสสาวะว่ามีนิ่วหรือก้อนเนื้อหรือเปล่าและยังตรวจดูขนาดของต่อมลูกหมากพ่วงไปอีกด้วยครับ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วเหรอฮะ
ใช่
แม่เพลินมากเลย
<laughs> คุณกิ๊กตรวจด้วยไหมคะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
อ่าตะแคงไปทางนู้นนะคะ
เราตะแคงเลยฮะ
ค่ะเหมือนกันเลย
มือเราต้องโชว์อยู่
<laughs> มือวางสบายๆก็ได้ค่ะ อ่าหายใจเข้าลึกๆเลย
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วนั่นไง นั่นไง
กั้นใจไว้ค่ะ
นั่นไง
เรียบร้อยแล้วปกติดีค่ะ
เรียบร้อย มารอผลไปรอผล
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ค่ะยินดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
เมื่ออัลตราซาวด์เรียบร้อยก็ต้องไปตรวจในขั้นต่อไปซึ่งก็คือการเจาะเลือดเพื่อดูค่าการทำงานของไตว่าไตนั้นยังฟอกเลือดได้ปกติหรือไม่ จากนั้นก็ต้องตรวจปัสสาวะอีกทีเพื่อดูว่ามีโปรตีนในเส้นเลือดรั่วออกมากับปัสสาวะหรือเปล่าเพราะถ้ามีก็แสดงว่าเส้นเลือดเริ่มรั่วแล้วนั่นเองครับ ระหว่างรอผลการตรวจพิธีกรจอมซนของเราก็เกิดอยู่ไม่สุขเดินเล่นกันอีกแล้วครับ แต่ดูท่าว่าการเดินเล่นครั้งนี้จะเจอสิ่งที่น่าสนใจเข้าให้แล้วล่ะครับ
พี่ครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับหน้าเครื่องศูนย์ไตเทียมพี่ไตเทียมอยู่ไหนครับพี่ครับ
ไตเทียมไม่มีไตเทียม
เอาไม่มีเหรอฮะเอาเขาบอกเขียนศูนย์ไตเทียม
ไตเทียมไม่มีคนเรามีไต ศูนย์ไตเทียมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่มีไตเทียมแต่เรามีเครื่องไตเทียม
อ๋อ อ๋อเนี่ยเหรอฮะ
ที่เราเรียกไตเทียมใช่มันทำหน้าที่แทนไตไงคะ
อ๋อนี่เหรอฮะ
คือยังไงครับวิธีการทำงานมันยังไงครับพี่ครับ
วิธีการทำงานของมันนะคะจริงๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยที่เขาเรียกตัวไตเทียม
ครับ
ครับผม
นะฮะ
นะคะมันจะมีเนื้อเยื่อข้างมันเนี่ยที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเลียนแบบ เนื้อไตจริงๆของมนุษย์มากๆนะคะแต่ก็ได้ประสิทธิภาพไม่เหมือนแน่นอน
อ๋อ
ครับผม
นะไม่เท่าแน่นอนเพราะฉะนั้นเวลาเราทำจริงๆเนี่ยเราจะต้องใช้
ไม่เท่าเนาะอืมครับครับครับ อันนี้ฮะ
สายเนี่ยส่งเลือดนะคะออกจากตัวคนไข้ผ่าน
อ๋อหมายความว่าเจาะเจาะทางไหนพี่เลือด
เจาะที่แขนนะคะ
นี่
อ๋อเหมือนแบบไปไปให้เลือดอย่างนี้อ๋อ
เจาะ เหมือนให้เลือดเหมือนให้เลือดเลย
เข้าสาย
ครับครับ
เจาะสองเข็มนะเข็มที่หนึ่งออกผ่านหลอดเส้นเลือดแดง
ครับ เข้าทางหนึ่งเข้าไปปั๊บ
เข้าแล้วก็ผ่านทางสีแดงนี่นะคะ
อ๋อ
ผ่านตัวไตเทียมแล้วมันก็จะมีการกรองแทนไตเลยใช่
ไปกองละโอ
จนก้ระทั่งเลือดที่สะอาดก็ผ่านทางสีน้ำเงินมาทางสีน้ำเงินแล้วก็คืนเข้าตัวคุณกันเลยนะ
มานี่
อ๋อ
คะ อันนี้แหละค่ะ
พี่ทำหนึ่งทีกี่ชั่วโมงพี่เนี่ย
โดยทั่วไปแล้วสี่ชั่วโมงค่ะ
เวลา ครับ
โอ
แต่บางคนถ้า
้
นอน
ของเสียเยอะจริงๆน้ำเยอะจริงๆแพทย์อาจจะสั่งห้าชั่วโมงก็เป็นได้
อืมอื แล้วต้องล้างบ่อยไหมล้างบ่อยไหมความถี่
แล้วแต่คนไข้จะดูแลตัวเองดีแค่ไหน
ฮะ
ครับ
นะคะถ้าดูแลตัวเองดีมากก็อาจจะอนุญาตให้สัปดาห์ละสองครั้งแต่ถ้าอยากจะทานให้เหมือนคนปกติใช้ชีวิตให้เหมือนคนปกติก็สามครั้งหรือสี่ครั้ง
อืม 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 เดี๋ยวเราจะลองให้เอ่อคุณติ๊กลองดูนะฮะว่าเป็นยังไง
เฮ้ย เฮ้ยปรึกษายังไงไอ้บ้ากลัวนะกลัวนะเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคขอบคุณพี่นะครับ เราเห็นเครื่องไตเทียมนะฮะ เสร็จแล้วครับคุณหมอครับ
อ้าว
สวัสดีคร
เรียบร้อย
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ
ครับคุณหมอครับ
ได้ผลแล้วครับ
ร้อย
ไม่เจ็บไม่อะไรเลยนะท่านผู้ชมฮะมาตรวจกันได้เนาะ
ง่ายเลยเอาใครก่อนครับคุณกิ๊กก่อนนะฮะ
โอ้ครับ
เอาคุณกิ๊กก่อนแล้วกันนะครับ
อ่าคุณกิ๊กก่อน
ครับ
ช่วงหน้ากลับมาฟังผลพร้อมๆกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรขอบอกใบ้ว่างานนี้มีเซอร์ไพรส์อีกแล้วห้ามพลาดนะครับ
ตะลุย ตะลุยโรงหมอ
สนับสนุนโดยดีเซลนวัตกรรมใหม่ พี ที ที บี ไฟว์ Plus ดีต่อรถดีต่อโลก เมื่อมีอาการแน่นท้องท้องเฟ้ออีโนช่วยลดกรดเกินในกระเพาะอาหารอีโนคล้ายกรดลดแน่นเฟ้อ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตราสิงห์
เอาใครก่อนครับคุณกิ๊กก่อนนะฮะ
เอาคุณกิ๊กก่อนแล้วกันนะครับ
อ่าคุณกิ๊กก่อน
ครับ
คุณกิ๊กไตขวาดีนะฮะไตขวาดีต่อไป
นี่ ครับ อืมเป็นว่าของผมไม่มี
ดีนะครับ
ครับ
แล้วก็ไตซ้ายก็ดีครับแล้วก็กระเพาะปัสสาวะดีนะครับต่อมลูกหมากไม่โต ดีหมดเลยครับ
ปกติของผม
ปกติครับ
อืม
จากเอ็กซเรย์นะครับ
ครับ
จากอัลตราซาวด์ครับ
อืม
อันนี้ดูผลเลือดนะครับ
ครับผลเลือดนี่เราเราเพื่อเช็คเรื่องไตอย่างเดียวไหมฮะหรือว่าเราจะได้เรื่องอื่นๆมาด้วยฮะคุณหมอครับ
เราแถมน้ำตาลให้ด้วยนะครับ
อ๋อแถมน้ำตาลด้วย
แล้วก็ดูเรื่องไตละเอียดให้นะครับ
ครับ
ไตคุณกิ๊กทำงานอยู่ปกตินะครับ
ครับ
ของของคุณกิ๊กก็ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถือว่าปกติ
ปกติคุณกิ๊กทานยาบางตัวอยู่
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับก็คือของคุณหมอนพวรรณอ่า
ของนภวรรณอ่าก็มันก็เลยทำให้ไตทำงานดูเห็นมันต่ำมานิดนึงแต่ปกติไม่เป็นไรนะครับ
ครับครับ อ่า ครับครับครับ
อืม
โปรตีนในปัสสาวะของคุณกิ๊กปกติเลยนะฮะ
ครับ
ครับ
โอ
แล้วความดันของคุณกิ๊กก็ปกติด้วย
้ ครับ
อ่า
อ๋อ
นี่คุณหมอถ้าเกิดถ้าเกิดไอโปรตีนในปัสสาวะเยอะ
อ่าจะเป็นยังไงใช่ไหมครับอ่าต้องเข้าใจก่อนว่า
ฮะ
ไตเราเนี่ยนะครับมันคือเส้นเลือดชัด
ฮะ
ครับ
อืม
ๆมันวิ่งเข้าไปในไตแล้วมันแตกแขนงเข้าไปในไต
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็มันจะเป็นผ่านตัวกรองน้ำเล็กๆเนี่ยนะฮะเล็กๆเนี่ย
อืมครับ
ถ้าพลิกออกมานะครับนะเลือดเข้าไปแล้วเลือดออก
อ่า
ตรงนี้เป็นปัสสาวะไหลมารวมกันฉี่ออกมา
ครับ
มันนี่คือง่ายๆคือเส้นเลือดแปะกับปัสสาวะเลย ถ้าเส้นเลือดมีปัญหาปัสสาวะก็จะเห็น
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราตัดนี่ให้ดูนะนี่คือข้างในเป็นเส้นเลือดข้างนอกเป็นปัสสาวะ
อ๋อ ครับ
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดมีอะไรในเส้นเลือดเนี่ยจะมีโปรตีนรั่วออกมาให้เห็นเลย
สรุปว่าการตรวจดูโปรตีนในปัสสาวะนั้นสามารถทำให้รู้ได้เลยนะครับว่าเส้นเลือดของเราปกติหรือไม่ เพราะเนื่องจากเส้นเลือดนั้นจะอยู่ติดกับกระเพาะปัสสาวะ ดังนั้นถ้าเส้นเลือดเกิดเสียขึ้นมา ก็จะต้องมีโปรตีนในเส้นเลือดรั่วออกมา และไหลออกมาทางปัสสาวะอย่างแน่นอนครับ
ทีนี้ถ้าเกิดโปรตีนรั่วเยอะ
ครับ
ในปัสสาวะนะครับมันจะเริ่มไตเสีย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วแสดงว่ามีสิ่งผิดปกติเยอะ
อ๋อ
ไตเสียนะครับ
ฮะ
ครับ
อันที่สองคือความดันนะฮะ
ครับ
นะครับถ้าความดันยิ่งสูงยิ่งไตเสื่อม
ครับ
นะครับ
อ๋อ
นะฮะ
อ๋อ
ควบคุมเรื่องความดันด้วยความดันจะมีส่วน
ของของคนกิ๊กก็ปกติเลยนะครับ
อ๋
โอ้ครับ
ดีมาก
อ
ถ้าโปรตีนในปัสสาวะสูงขึ้นเนี่ยไม่เป็นโรคไตก็ได้นะฮะ
ครับ
เป็นเส้นเลือดแตกในสมองก็ได้
โอ
โอ
เพราะมั
้
้
นคือเส้นเลือดเนี่ยฮะ
อ๋อฮะฮะ
ใช่ไหมฮะ
โอ้แค่ตรวจปัสสาวะท่านผู้ชมครับไม่ได้เจ็บป่วยอะไรเลยไปฉี่ใส่ถ้วย
แค่นั้นแหละ
<laughs> แล้วก็ยื่นให้ให้คุณพยาบาลเมื่อกี้ง่ายง่ายเลยคุณหมอฮะเมื่อกี้ผลของผมเรียบร้อยไปยัง
ครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า
อ๋อ
เท่ากับคนปกติเลยครับพี่
ครับครับครับอืม
ครับตอนนี้ดูสำหรับคุณติ๊กบ้างนะครับ
ฮะ
ปกติเหมือนกันนะฮะทำงานแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ข้อแปลกของคุณติ๊กก็คือมีไข่ขาวรั่วฮะเห็นไหมฮะ
ครับ ครับ
ครับ
มากกว่าคนปกตินิดหนึ่งนะฮะ ศูนย์จุดหนึ่งแปดดูเหมือน
อ๋อมัน
อืม
นะครับ
อันนี้สาเหตุจากอะไรฮะ
บุหรี่ก็ได้นะครับ
อ๋อ
นะครับ วันไหนเครียดก็ได้คอเลสเตอรอลสูงก็ได้ไม่ออกกำลังกายก็ได้
อ๋อ
ลงพุง
อ่
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
า
ไม่ตรวจเราไม่รู้ครับครับ
อันดับต่อไปครับคุณหมอ
ก็จะบอกคุณติ๊กว่าคือตอนนี้โอกาสที่จะเส้นเลือดตีบหรือแตกไปในสมองเนี่ยนะครับหรือหัวใจเนี่ยประมาณ
ครับ
ครับ
สามเท่าของคุณกิ๊ก
โอ้
พรุ่งนี้เขาไม่รอดแล้ว
ตบอะไรเนี่ย ตบเนี่ยตกใจเลยเนี่ยตบแล้วก็เออแล้วหันมามองหน้า
เฮ้ย
เป็นข่าวดีถ้าเกิดคุณติ๊กเปลี่ยนนิสัย การพฤติกรรมไม่ต้องใช้ยานะออกกำลังกายลดอย่างเดียวเนี่ยทุกอย่างจะกลับมาดีเลยครับ
พฤติกรรม
อ๋อเหรอฮะ
ต้องกลับมาเช็คเรื่อยๆอืมฮะ
ครับ นิดหนึ่งครับก็เรื่องเอ็กซเรย์ของคุณติ๊ก
ครับ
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 ก็ดูไตขวาก็ดีนะครับ
ไตขวา
ครับ
ดีนะครับไตขวาดี
โอเคครับ ไตซ้าย
ไตซ้ายดีครับมีก้อนถุงน้ำนิดนึงแต่ไม่มีอะไรนะครับก้อนถุงน้ำในคนอายุขนาดนี้ก็ประมาณเหมือนกับหน้าเรามี
สิวเอ้ยริ้วรอยริ้วรอยริ้วรอย
ริ้วริ้วรอยอะไรขึ้นมา
อ๋อครับ
อ๋อครับครับ
ไม่ต้อง
ครับครับ
ครับครับ
ทำอะไรนะครับก็ดีนะครับ
ครับ
ขนาดโอเคเลย
ขนาดโอเคอัลตราซาวด์พวกนี้ไม่ต้องทำทุกปี
อ๋อ
ไม่ต้องทำทุกปี
เป็นระยะระยะ
สมมุติว่าไตเราเสื่อมนะ <laughs> สมมติว่าโอ้คำถามผมเยอะมากสมมติเราอยู่ในระดับอ่าไม่ใช่สี่ห้าที่คุณหมอบอกว่าถ้าสี่ห้านี่อาจจะต้องเริ่มมามาฟอกฟอกเลือดหรืออะไรกันแล้วนะฮะเมื่อกี้ผมผ่านไปห้อง
ครับ
ห้อง
ห้องไตเทียมแผนกไตเทียมผมเขาฟอกเลือด
เออ
การฟอกเลือดนอกจากฟอกเลือดแล้วยังมีการฟอกเลือดทางหน้าท้อง
อืม
นะครับแล้วก็เปลี่ยนไต
อืมอันนั้นรักษาวิธีการรักษาครับครับครับ
หมอแนะน รักษา ระยะสุดท้ายเลยฮะคนคนไข้ไตระยะสุดท้าย
โอ้โหครับ
อยากให้ช่วยคนไข้กลุ่มนี้ครับโดยการบริจาคไตให้เขาเพราะว่าเขาจะได้มีสุขภาพชีวิตได้ดีกว่าเดิมเพราะการเปลี่ยนไตเนี่ยเท่ากับไตทำงาน
ครับ อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าฟอกเฉยๆนี่แค่นี้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ที่
เอาแต่ว่าแต่ว่าไตเรามันยังไงฮะเราต้องต้องให้ตอนตายป่ะฮะหรือว่าไงฮะ
มีสองข้างใช่ไหมครับ มีสองอย่างครับให้ตอนตายได้จากสภากาชาดนะครับหรือให้คุณพ่อคุณแม่ตัวเองก็ได้หรือให้ญาติกันเอง
ครับ อืม
ที่มีสายเลือดตรงกันเนี่ย
ทีนี้ไตเรามีสองข้างเราหายไปข้างหนึ่งเราจะฟอกได้ครึ่งเดียวหรือเปล่าคุณหมอ
ไม่ครับพระเจ้าส่งมาเกิน
ฮะ
อ๋อ
ผมนึกว่าหุยถ้าเรามีสองข้าง
หายไปอันหนึ่งใช่ไหมหายไปอันหนึ่งแล้วอีกอันหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเราต้องต้องให้ต้องให้คนอื่นไปข้างหนึ่งแต่ว่าเราฟอกเลือดได้ครึ่งเดียว
แล้วอีกอันอ่ะ ไม่เลย
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับแต่อย่าลืมว่าถ้าเกิดเราเป็นเบา
อ๋อ
เรายังพออยู่ครับครับ
หวาน ความดันสูงมันไม่เลือกข้างครับ
อ่ามันมันเสียทั้งสองอัน
อ่าเนี่ย
มันโดนทีเดียวพร้อมกัน
เอ่อเพราะฉะนั้นคนที่ไตเสีย ไตวายไปก็จะวายพร้อมกันสองข้างไปเพราะในเขาไม่เหลือเลยไอเรายังดีอยู่เฮ้ยแบ่งคนอื่นใช้ไปข้างหนึ่ง
ใช่ครับ
โอเคครับ
เลยครับอ้าวแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณฮะคุณหมอศิระสุภาพนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องโรคไตครับขอบพระคุณครับคุณหมอ
ขอบคุณมากครับคุณหมอ
ครับ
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 โอ้ได้ความรู้เยอะเลยป่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่ากิ๊กโอ้โห
เอาว่าไงเนี่ยไปไหนมาอีกอะ
ต่อไปเราจะไม่เป็นโรคไตแล้ว
เพราะ
ไปตลาดมา
หืม
ที่ตลาดนะมีแต่ไตทั้งนั้นเลย
ไตอะไรเนี่ย
นี่ไงไตปลาไง <laughs> กินกันเลยสืบายเลยเป็นอาหารใต้ไตปลาเนี่ย
อ มเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอารู้แล้วรู้แล้วจะเล่นมุกนี้เอานี่เลยกินกันนี่ไหม
โอ้โหชอบมากเลยอันนี้ถ้าได้ถ้วยมาอะไร
กินนี่ไหมสตอไหมสตอ
ไม่สีเขียวอ่ะ
เอาเขียวเลยสตอต้องเขียวเลย
อ๋อตอนเด็กสีเขียวดิพอโตสีแดง
เอาทำไมอ่ะ
เลยเรียกสตรอเบอรี่
อ้าวท่านผู้ชมครับถ้าอย่างนี้ก็เอาไม่อยู่แล้วครับลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
สตอที่มา อือหือ
ไปแล้ว
อือหือ อือ